สวัสดีครับ สมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ผมก็ได้นำเลขเด่นวันศุกร์หวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2566 ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยลาวพัฒนาครับ ผมก็ได้มีเลขสูตรที่ได้คำนวณเลขเด่นประจำหลักพันหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยนำมาสรุปเลขเด่นแต่ละหลักจับคู่ชุด 4 ตัว 3 ตัว 2 ตัวบนและ 2 ตารางให้กับสมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางครับคำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้ แนะนำการคิดคำนวณสูตรหวยหาเลขเด่น หลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยลาวพัฒนา เพื่อหาเลขตัวเด่นจับคู่ชุด 4 ตัว 3 ตัว 2 ตัวบนล่าง เป็นแนวทางการหาข้อมูลสลากหวยลาวพัฒนาเท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 29 พฤศจิกายน 2566 กันก่อนครับ ผลการออกรางวัลที่ 1 985 288 985 288 เลขท้าย 4 ตัวครับ 4 ตัวออก 5288 ครับ 5288 ครับ 3 ตัวบนออก 288 288 2 ตัวบน 88 88 เลขท้าย 2 ตาราง 5252 นะครับ นี่คือผลการออกสลากหวยลาวพัฒนางวดล่าสุดนะครับ มาดูเลขสูตรคำนวณนะครับ ประจำหลักพันหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยนะครับ ผมได้นำเลขท้าย 4 ตัวงวดล่าสุด ซึ่งออก 5288 นะครับ มาเป็นแนวทางการคำนวณหาเลขประจำแต่ละหลักครับ หลักพันครับนำเลข 5 นะครับคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักพัน ได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณ 4 ตัวนะครับ4สูตรนะครับ จากสูตรคำนวณทั้งหมด 4 สูตรครับ มาดูสูตรที่ 1 ครับ สูตรที่ 1 ก็ได้นำเลข 5 คำนวณนะครับ สูตรที่ 1 0 เป็นตัวตั้งครับ 0 เป็นตัวตั้งนำเลข 5 หลักพันงวดล่าสุดบวกตัวเองครับ5บวก5ได้เท่ากับ 10 นะครับ ได้เท่ากับ 10 เอา 0 ตัวหลังนะครับ มาตั้ง 0 แล้วก็บวกจากเลข0เพิ่มขึ้นไปให้เลข 9 ตัว 9 หลักครับ 0 1 2 3 4 5 6 7 8 ครับ ต่อไปหลักพันสุดที่ 2 ครับ ได้เลข 1 เป็นตัวตั้งนะครับ 1 ตัวนี้ครับ 1 ตัวนี้ได้จากการนำนะครับ ได้จากการนำให้นำนะครับ ให้นำหลักร้อยคือ 2 ครับ หลักร้อยคือ 2 มาบวก หลักพันคือ 5 ครับ2บวก5ได้เท่ากับนะครับมา2บวก5ได้เท่ากับ7นะครับ ได้เท่ากับ 7 แล้วนำผลลัพธ์คือ 7 บวกหลักพันคือ 5 ครับ7บวก5ได้กับ 12 ครับ เมื่อได้เท่ากับ 12 เอา 2 ตัวหลังมาตั้ง 2 แล้วให้นับลดจาก 2 มา 1 แต้มคือเลข 1 ตัวนี้ครับ 1 ตัวนี้ครับ เมื่อได้เลข 1 ก็ตั้ง 1 บวกจากเลข 1 เพิ่มขึ้นไปให้เลข 9 ตัว 9 หลักครับ 1 2 3 เสีย 6 7 8 9 ครับ ต่อไปหลักพันสูตรที่ 3 ครับ ได้เลข 4 เป็นตัวตั้งครับ 4 ตัวนี้ครับ 4 ตัวนี้ได้จากการนำครับได้จากการนำ ให้นำหลักนะครับให้นำหลัก หลักพันคือ 5 ครับไปบวกหลักพันงวดถัดไปก่อนนั้นอีกงวดหนึ่งคือ5แค่นั้นครับ5บวก5ได้กับ 10 ครับ เมื่อได้เท่ากับ 10 นะครับเมื่อได้กับ 10 แล้วนำผลลัพธ์คือ 0 ตัวหลังบวกหลักพันคือ 5 ครับ0บวก5ได้กับ 5 ครับเมื่อได้เท่ากับ 5 แล้วให้นับลดจาก 5 มา 1 แต้มคือ 4 ตัวนี้ครับ คือ 4 ครับได้ 4 ตั้ง 4 ก็บวกแถวที่ 4 เพิ่มขึ้นไปเลข 9 ตัวกันแล้วครับ 4 5 6 7 8 9 0 1 2 ครับต่อไปหลักพันสุดที่ 4 ครับได้เลข 9 เป็นตัวตั้งครับ 9 ตัวนี้ครับได้จากการนำหลักแสนนะครับหลักแสนคือ 9 บวกหลักพันคือ 5 ครับ9บวก5ได้กับ 14 ครับเมื่อได้กับ 14 เอา 4 ตัวหลังครับบวกกับหลักพันคือ 5 ครับ4บวก5ได้กับ 9 ครับ ได้เท่ากับ 9 ตั้ง 9 บวกจาก 9 เพิ่มไปเลข 9 ตัว9แล้วครับ 9 0 1 2 3 4 5 6 7 นะครับนี่คือหลักพันสูตรที่ 4 เมื่อครบ 4 สูตรก็นำสูตร 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 ให้นับแต้มชนกัน 4 สูตรนะครับจะได้เลขที่ผมนับชนเด่นไว้ครับ 4 มี 1 2 4 5 6 7 ครับ 6 ตัวครับจาก 4 สูตรนับแต้มชนกันแล้วครับได้ 6 ตัวครับ 1 2 4 5 6 7 ครับ 1 2 4 5 6 7 ใน 6 ตัวนี้ครับผมได้นำสูตรเทียบชนดึงเด่นครับผมดึงเลข 1 ดึงเลข 2 ดึงเลข 4 ดึงเลข 7 ครับ 1 2 4 7 เป็นเลขเด่นหลักพันนะครับ 1 2 4 7 ครับ 4 ตัวครับ จากดึงจาก 6 ตัวมานะครับมาดูสูตรคำนวณหลักร้อยต่อครับทั้งหมด4สูตรคำนวณครับแต่ละสูตรก็จะนำหลักร้อยงวดล่าสุดคือเลข 2 มาเป็นแนวทางการคำนวณครับสูตรที่ 1 ครับ สูตรที่ 1 4 เป็นตัวตั้งครับ 4 ตัวนี้ได้จากการนำหลักร้อยคือ 2 บวกตัวเองครับ2บวก2ได้กับ 14 ครับ ได้เท่ากับ 14 เอา 4 ตัวหลังมาตั้ง 4 ก็บวกจากเลข 4 เพิ่มขึ้นไปเลข 9 ตัว 9 หลักครับ 4 5 6 7 8 9 0 1 2 ต่อไปหลักร้อยสูตรที่ 2 ครับได้เลข 1 เป็นตัวตั้งครับ 1 ตัวนี้ครับ 1 ตัวนี้ได้จากการนำครับได้จากการนำให้นำนะครับ ให้นำหลัก 10 นะครับหลัก 10 คือ 8 ครับ บวกกับหลักร้อยคือ 2 ครับ8บวก2ได้กับ 10 ครับได้เท่ากับ 10 แล้วนำผลลัพธ์คือ 0 นะครับบวกกับหลักร้อยคือ 2 ครับ0บวก2ได้กับ 2 ครับเมื่อได้กับ 2 นับลดจาก 2 มา 1 แต้มครับมา 1 แต้ม ก็คือเลข 1 ครับก็คือเลข 1 นะครับได้เมื่อเลข 1 ตั้ง 1 บวกจากเลข 1 เพิ่มขึ้นไปให้เลข 9 ตัวก็แล้วครับ 1 2 3 4 6 7 8 9 ครับต่อไปหลักร้อยสูตรที่ 3 ครับได้เลข 9 เป็นตัวตั้งครับ 9 ตัวนี้ครับ 9 ตัวนี้ได้จากการนำครับได้จากการนำให้นำ หลักร้อยคือ2นะครับบวกกับหลักร้อยงวดถัดไปก่อนนั้นอีกงวดหนึ่งคือ5ครับ2บวก5ได้เท่ากับ7ครับเมื่อได้เท่ากับ7นำผลลัพธ์คือ7นะครับบวกหลักร้อยคือ2ครับ7บวก2ได้เท่ากับ9ครับได้กับ9ตั้ง9ก็บวกจากเลข9เพิ่มขึ้นไปเลข9ตัวกันแล้วครับ9 0 1 2 3 4 5 6 7ครับ ต่อไปหลักร้อยสุดที่4ครับได้เลข3เป็นตัวตั้งครับ3ตัวนี้ได้จากการนำให้นำหลักแสนคือ9บวกหลักร้อยคือ2ครับ9บวก2ได้กับ11ครับเมื่อได้กับ11เอา1ตัวหลังไปบวกหลักร้อยคือ2ครับ1บวก2ได้กับ3ครับได้กับ3เท่ากับ3ด้วยครับเมื่อได้3ก็ตั้ง3บวกจากเลข3เพิ่มไปเลข9ตัวก็แล้วครับ3 4 5 6 7 8 9 0 1ครับครบ4สูตรครับ1 2 3 4ครับครบ4สูตรคำนวณ แล้วให้นับแต้มชนกัน4สูตรจะได้เลขที่ผมนับชนเด่นจาก4สูตรได้ครับก็มี1 4 5 6 7 9ครับ1 4 5 6 7 9นับแต้มทั้ง4สูตรชนกันแล้วครับจะได้6ตัวครับ1 4 5 6 7 9ใน6ตัวนี้ครับใน6ตัวผมได้นำสูตรเทียบชนดึงเด่นครับผม1เลข1เลข4เลข5เลข9ครับ1 4 5 9เป็นเลขเด่นหลักร้อยครับ1 4 5 9ครับเป็นเลขเด่นหลักร้อย4ตัวครับนี่คือสูตรหลักร้อยครับมาดูสูตรหลัก10กันต่อครับทั้งหมด4สูตรคำนวณนะครับแต่ละสูตรก็จะนำหลัก10งวดล่าสุดคือเลข8มาเป็นแนวทางการคำนวณครับมาดูสูตรที่1ครับได้เลข6เป็นตัวตั้งครับ6ตัวนี้ได้จากการนำหลัก10คือ8บวกเองครับ8บวก8ได้เท่ากับ16ครับเมื่อได้16เอา6ตัวหลังมาตั้งตั้ง6แล้วก็บวกจากเลข6เพิ่มขึ้นไปให้เลข9ตัวก็แล้วครับ6 7 8 9 0 1 2 3 4ครับต่อไปหลัก10สูตรที่2ครับได้เลข4เป็นตัวตั้งครับ4ตัวนี้ครับ4ตัวนี้ได้จากการนำครับ ให้นำหลักหน่วยคือ8บวกหลัก10คือ8ครับ8บวก8ได้กับ16ครับเมื่อได้16แล้วนำผลลัพธ์คือ6ไปบวกหลัก10คือ8ครับ6บวก8ได้กับ14ครับเมื่อได้14เอา4ตัวหลังมาตั้งตั้ง4บวกจากเลข4เพิ่มขึ้นไปเลข9ตัว9หลักครับ4 5 6 7 8 9 0 1 2ครับต่อไปหลัก10สูตรที่3ครับได้เลข8เป็นตัวตั้งครับ8ตัวนี้ครับ8ตัวนี้ได้จากการนำครับให้นำหลัก10งวดล่าสุดคือ8บวกกับหลัก10งวดถัดไปอีกคือ0ครับ8บวก0ได้เท่ากับ8ครับเมื่อได้เท่ากับ8นำ8มาตั้งตั้ง8บวกจากเลข8เพิ่มขึ้นไปเลข9ตัว9แล้วครับ8 9 0 1 2 3 4 5 6ครับต่อไปหลัก10สูตรที่4ครับได้เลข3เป็นตัวตั้งครับ3ตัวนี้ครับ3ตัวนี้ได้จากการนำครับ ให้นำหลักพันนะครับหลักพันคือ5นะครับหลักพันคือ5ไปบวกกับหลัก10คือ8ครับ5บวก8ได้เท่ากับ13ครับได้เท่ากับ13เมื่อได้เท่ากับ3 13เอา3ตัวหลังมาตั้งนะครับเมื่อตั้ง3ก็บวกจากเลข3เพิ่มขึ้นไปให้เลข9ตัวเข้าแล้วครับ3 4 5 6 7 8 9 0 1นะครับเมื่อได้ครบ4สูตรคำนวณครับสูตร1สูตร2สูตร3สูตร4แล้วให้นับแต้มชนกันทั้ง4สูตรนะครับจะได้เลขที่ผมนับชนเด่นหลัก10ไว้ครับ6ตัวครับ มี 1 4 6 8 9 0 ครับ 1 4 6 8 9 0 จาก 4 สูตรนับแต้มชนกันเลยครับ ได้ 1 4 6 8 9 0 ใน 6 ตัวนี้ครับ ผมแนะนำสูตรเทียบชนดึงเด่นครับ ผมดึงเลข 4 ดึงเลข 8 ดึงเลข 9 ดึงเลข0ครับ 4 8 9 0 เป็นเลขเด่นหลักสิบครับ 4 8 9 0 ครับ 4 ตัวครับ 4 8 9 0 ครับ นี่คือสูตรคำนวณหลัก 10 นะครับ มาดูสูตรคำนวณหลักหน่วยต่อครับทั้งหมด4สูตรคำนวณครับแต่ละสูตรจะนำหลักหน่วยงวดล่าสุดคือเลข 8 มาเป็นแนวทางการคำนวณครับ สูตรที่ 1 ครับ สูตรที่ 1 หลักหน่วยสูตรที่ 1 ครับ ได้เลข 6 เป็นตัวตั้งครับ 6 ตัวนี้ครับได้จากการนำหลักหน่วยงวดล่าสุดคือเลข 8 มาคำนวณครับ ให้นำ8บวกตัวเองครับ8บวก8ได้ก็16ครับเท่ากับ 16เอา 6 ตัวหลังมาตั้งตั้ง 6 แล้วก็บวกจากเลข 6 เพิ่มขึ้นไปให้เลข 9 ตัวครับแล้วครับ 6 7 8 9 0 1 2 3 4 ครับต่อไปหลักหน่วยสูตรที่ 2 ครับเลข 4 เป็นตัวตั้งครับ 4 ตัวนี้ครับ 4 ตัวนี้ได้จากการนำครับให้นำหลักหน่วยงวดล่าสุดคือ 8 ไปบวกหลักหน่วยงวดถัดไปงวดหนึ่งคือ 8 ครับ8บวกได้ก็16 ครับเท่ากับ 16 แล้วนำผลลัพธ์คือ 6 นะครับไปบวกหลักหน่วยคือ 8 ครับ6 8ได้ก็14 ครับได้กับ 14 เมื่อได้ 14 เอา 4 ตัวหลังมาตั้งตั้ง 4 แล้วก็บวกอย่างเลข 4 เพิ่มขึ้นไปให้เลข 9 ตัวกันแล้วครับ 4 5 6 7 8 9 0 1 2 ครับต่อไปหลักหน่วยสูตรที่ 3 ครับได้เลข 7 เป็นตัวตั้งครับ 7 ตัวนี้ครับได้จากการนำครับได้จากการนำให้นำหลักแสนคือ 9 บวกหลักหน่วยคือ 8 ครับ9บวกกันได้ก็17 ครับเมื่อได้ 17 เอา 7 ลองมาตั้งตั้ง 7 แล้วก็บวกจากเลข 7 เพิ่มไปเลข 9 ตัวกันแล้วครับ 7 8 9 0 1 2 3 4 5 ครับต่อไปหลักหน่วยสูตรที่นะครับสูตรที่ 4 ครับได้เลข 3 เป็นตัวตั้งครับ 3 ตัวนี้ครับได้จากการนำให้นำหลักพันครับหลักพันคือ 5 บวกหลักหน่วยคือ 8 ครับ5บวก8ได้เท่ากับ 13 ครับเมื่อได้ 13 เอา 3 ตัวหลังมาตั้งตั้ง 3 แล้วก็บวกจากเลข 3 เพิ่มไปใน 9 ตัวกันแล้วครับ 3 4 5 6 7 8 9 0 1 ครับนี่คือหลักหน่วยสูตรที่ 4 เมื่อครบ 4 สูตรคำนวณครับสูตร 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 แล้วให้นับแต้มชนกัน 4 สูตรจะได้เลขที่ผมนับชนเด่นไว้ครับมี 1 4 7 8 9 0 6 ตัวครับ 1 4 7 8 9 0 6 ตัวใน 6 ตัวนี้ผมได้นำสูตรเทียบชนดึงเด่นครับผมดึงเลข 1 ดึงเลข 4 ดึงเลข 9 ดึงเลข 0 ครับ 1490 เป็นเลขเด่นหลักหน่วยนะครับ 1490 ครับนี่คือสูตรเลขสูตรคำนวณหลักพันหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันที่ 1 ธันวาคมครับมาดูการจับคู่ครับในชุด 2 ตัวล่างและชุด 2 ตัวบนครับชุด 2 ตัวล่างผมนำหลักพัน4ตัวครับ 1 2 4 7 จับคู่กับหลักร้อย4ตัว 1 4 5 9 ในชุด 2 ตัวล่างดังนี้ครับ1วางหลัก10จับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัวครับเย้1 1 1 4 1 5 1 9ครับ2วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัวครับย้าย2 1 2 4 2 5 2 9ครับ4วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัวครับย้าย4 1 4 4 4 5 4 9ครับ7วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัวครับย้าย7 1 7 4 7 5และ 7 9รวมทั้งหมด16ชุดครับนี่คือชุด2ตัวล่างครับ16ชุดนะครับมาดูชุด2ตัวบนต่อครับชุด2ตัวบนผมนำหลัก14ตัวครับ4 8 9 0จับคู่กับหลักหน่วย4ตัว1 4 9 0จะได้ชุด2ตัวบนดังนี้ครับ4วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัวครับ4 1 4 4 4 9 4 0ครับ8วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัวได้8 1 8 4 8 9 8 0ครับ9วางหลัก10นะครับจับคู่หลักหน่วย4ตัวจะได้9 1 9 4 9 9 9 0ครับ0วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัวครับจะได้0 1 0 4 0 9และ 0 0นะครับรวมทั้งหมดในชุด2ตัวบน16ชุดนะครับนี่คือชุด2ตัวล่างและ2ตัวบนหวยลาวพัฒนาในงวดประจำที่1ธันวาคมครับมาดูชุดเด่นครับชุดเด่น2ตารางก่อนครับทั้งหมด16ชุดครับ2ตารางจับคู่ไว้16ชุดครับ ชุดดึงเด่นครับผมได้นำสูตรมาตัดนะครับได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณนะครับ ผมสรุปเด่นไว้ที่4ชุดนะครับใน4ชุดเด่น2ตัวล่างก็คือ26 29 76 79 4ชุดนะครับจากตัดมาจาก16ชุดนี้ครับจะได้ชุดเด่นนะครับ26 29 76และ79ครับและในชุดเด่น2ตัวบนครับตัดมาจาก16ชุดนะครับ ผมนำสูตรมาเทียบมาตัดครับได้ชุดเด่นที่สุดครับมี41 44 81และ84นะครับ41 44 81 84 4ชุดใน4ชุดนี้เป็นชุดเด่น2ตัวบนสลากหวยลาวพัฒนาก็ต้องลุ้นครับจะมาตามสูตรหรือไม่ครับมาดูชุด3ตัวบนครับชุด3ตัวบนผมนำหลักร้อยครับมาดูที่หลักร้อยนะครับ หลักร้อยสูตรที่คำนวณดึงเด่นมา4ตัวครับ1 4 5 9ครับ1 4 5 9ดึง2ตัวนะครับ1 4 5 9นะครับ1 4 5 9ผมดึง2ตัวครับ ผมดึง2ตัวครับหลักร้อยครับผมดึงเลข5ครับ ดึงเลข5และดึงเลข9วางหลักร้อยครับ ดึง5และ9วางหลักร้อยครับนำมาจับคู่กับชุดเด่นนะครับชุดเด่น2ตัวบน4ชุดครับ4 1 4 4 8 1และ84ครับจะในชุด3ตัวบนดังนี้ครับมาสรุปนะครับชุด2ตัวล่างใหม่ครับชุด2ตัวล่างนะครับ จากทั้งหมด16ชุดนะครับทั้งหมด16ชุดนี้ครับผมสรุปชุดเด่นไว้ที่4ชุดนะครับที่4ชุด จากที่ผมสรุป ในชุดเด่น2ตัวล่างครับ4ชุดครับ26นะครับ26กลายเป็น25ครับ เพราะว่า หลักร้อยนะครับจะปิดอยู่2ตัวครับเลข6ครับเปลี่ยนจากเลข6มาเป็นเลข5ครับจะได้26 29 75และ79ครับเปลี่ยนจากเลข6มาเป็นเลข5ครับแก้ไขครับแก้ไขด้วยนะครับจากเลข6เป็นเลข5ครับ เป็น 25 29 75 และ 79 ครับ ทั้งหมด 4 ชุดนะครับ 2 ตัวล่างครับ 25 29 75 และ 79 ครับ มาดูชุด 3 ตัวบนต่อครับ ผมนำหลักร้อยนะครับ 5 และ 9 จับคู่กับหลักชุด 2 ตัวบน 4 ชุด 4 1 4 4 8 1 8 4 จะได้ชุด 3 ตัวบนหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับ มาดูชุด 3 ตัวบนครับ ผมได้นำ5และ 9 จับคู่กับชุดเด่น 2 ตัวบน 4 ชุดจะได้ 5 4 1 5 4 4 5 8 1 5 8 4 ครับ 9 วางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่น 2 ตัวบน 4 ชุดครับได้ 9 4 1 9 4 4 9 8 1 และ 9 8 4 นะครับรวมทั้งหมดชุด 3 ตัวบน 8 ชุดตรงๆ มาลุ้นครับ 8 ชุดนี้จะมาตามสูตรหรือไม่ครับ มาดูชุด 4 ตัวครับ ชุด 4 ตัวผมได้นำชุด 2 ตัวล่างและ 2 ตัวบนครับมาสรุปนะครับ ในชุด 2 ตัวล่างดึงเด่นมา4 ชุดครับ 25 29 75 79 ครับ ผมเน้นนะครับ ผมเน้นไปที่นะครับ ดึงเด่นเน้นไปที่ 79 ครับ เน้น 79 ชุดหนึ่งครับ แล้วก็ 25 ครับ ผมจะนำ25 และ 79 มาจับคู่กับชุดเด่น 2 ตัวบน จาก 4 ชุดนะครับ 4 1 4 4 8 1 และ 84 ดึงเด่นไว้ที่ 2 ชุดครับ ดึงเด่นไว้ที่ 41 และ 81 ครับ ดึงเด่นไว้ที่ 41 และ 81 ครับ ฉะนั้นในชุด 4 ตัวผมจะนำ25 และ 2 และ 79 มาจับคู่กับ 41 และ 81 จะได้ชุด 4 ตัวหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับ มาดูชุด 4 ตัวครับที่สรุปจับคู่เด่นไว้ครับมี 2541 ครับ 2541 2581 ครับ 2581 7941 ครับ 7941 7981 ครับ 7981 เราหมด 4 ชุดเลยครับ ในชุด 4 ตัวจะมีด้วยกันทั้งหมด 4 ชุด ใน 4 ชุดนี้เป็นชุด 4 ตัวมาลุ้นครับ 4 ชุด 4 ตัวทั้งหมด 4 ชุดจะมาหรือไม่ครับ มาสรุปชุดฟันธงหวยลาวพัฒนาครับเลขท้าย 4 ตัวครับที่ผมสรุปเด่นไว้ที่ 4 ชุดจับผู้เด่นไว้ที่ 4 ชุด ในชุดเด่นนะครับผมเน้นไปที่ 7981 ครับเน้นไปที่ 7981 รอง 2541 ครับรอง 2541 นะครับชุด 3 ตัวบนครับ 3 ตัวบนชุดเด่นเน้น 981 ครับเน้น 981 รอง 541 ครับรอง 541 ครับ 2 ตัวบนครับชุดเด่นเน้น 81 รอง 41 ครับเน้น 81 รอง 41 2 ตัวล่างครับเน้น 79 รอง 25 ครับเน้น 79 รอง 25 นะครับ นี่คือชุดเน้นชุดรองเลขท้าย 4 ตัวเด่นและรอง 3 ตัวบนเด่นรอง 2 ตัวบนเด่นและรอง 2 ตัวล่างเด่นและรองหวยลาวพัฒนานะครับมาดูชุด 2 ตัวครับชุด 2 ตัวบน 2 ตัวล่างครับจากที่สูตรที่คำนวณจากคู่เด่นไว้ก็จะมี 25 29 75 79 41 44 81 และ 84 รวมทั้งหมด 8 ชุดใน 8 ชุดนี้เป็นเลขเด่น 2 ตัวมาได้ทั้ง 2 ตัวบนทั้ง 2 ตัวล่างหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันที่ 1 ธันวาคมครับนี่คือข้อมูลแนวทางหวยลาวพัฒนาครับผมได้นำมาลงคลิปให้กับสมาชิกดูเป็นการประกอบการตัดสินใจสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณรับชมก่อนตัดสินใจครับตัวเลขทุกตัวเลขเป็นเลขสูตรคำนวณครับสูตรคำนวณสูตรนี้จะมาตามสูตรออกตามสูตรหรือไม่ ต้องมาติดตามผลการออกสลากหวยลาวพัฒนากันได้งวดประจำวันที่ 1 ธันวาคมครับ ขอบคุณสมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางวิธีการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ เลขเด่นวันศุกร์งวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2566 ลงคลิปให้กับสมาชิกดูเป็นการประกอบการตัดสินใจ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ จะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆ เลขเด่นๆ ลงคลิปให้กับสมาชิกได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับ ขอสมาชิกทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ